ดีครับ อ่า วันนี้นะครับเราก็จะมาดูวิธีการนะครับ มาดูวิธีการทำโทรศัพท์ยังไงนะครับ ไม่ให้กระตุกนะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะ เป็นมือถือบางรุ่นนะครับ ที่เจอปัญหาดู YouTube แล้วบางทีโทรศัพท์รุ่นเก่า รุ่นเก่าๆ บางทีนะ โทรศัพท์ผมเนี่ยกระตุกนะ เป็นรุ่นเก่าๆเลย โทรศัพท์รุ่นเก่าๆใช่ไหม บางทีจะเป็นโทรศัพท์รุ่นเวฟคัม เวฟคัมเนี่ยจะเป็นโทรศัพท์ที่รุ่นเก่าๆกระตุกนะ อันนี้โทรศัพท์ผมของผมเนี่ยไม่ได้ใช้นิดนึงนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงโทรศัพท์เอ่ออีกอันนึงที่กระตุกนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Honor หรือเครื่องรุ่นอื่นก็ตามเนาะ ที่เข้า YouTube ไปแบบนี้มันกระตุกใช่ไหม อ่ะ วันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังกันเลยนะครับ อ่ะ ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ เราจะมาพูดให้ฟัง เราดูคลิปแล้วมันกระตุกใช่ไหมครับ เราจะมาทำอย่างไรบ้างครับ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ วิธีการทำวิธีการแก้นะครับ เราจะมาทำเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ YouTube กระตุกกันหน่อยนะครับ ทำให้ปรับปรับคุณภาพกันหน่อยนะครับ มันหมุนติ้วติ้วติ้วนะครับ เลือกคุณภาพอินเทอร์เน็ตเลย แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่า เราก็ทำการไปที่คำว่าจุดสามขีดนะครับ จุดสามขีดนะครับ พอมาเสร็จเราก็กดที่คำว่าคุณภาพนะครับ กดที่คำว่าขั้นสูงนะครับ อ่า มันจะมีตรงนี้นะครับ กดที่คำว่า กดที่คำว่า สามร้อยหกสิบ พี นะครับ ภาพก็จะดูอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ พี เลย มันก็จะไม่กระตุกนะครับ อ่ะ เราก็ทำการมาทำทำการตั้งค่านะครับ อ่า โอเคไหม งงไหมครับ ถ้าผมสอนงง เดี๋ยวผมจะเอาเริ่มให้ใหม่นะครับ อ่ะ ไม่งงนะ กดเป็นการตั้งค่านะครับ กดไปที่คำว่าประหยัดอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ใช่ครับ กดเข้าไปที่ทั่วไปขอโทษครับ อ่า กดไปที่คำว่าค่ากำหนดคุณภาพวิดีโอนะครับ อ่า พอมาเสร็จเราก็ทำการไปที่คำว่า การประหยัดอินเทอร์เน็ตตรงนี้เข้าไปครับ อ่า และทำการประหยัดอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ อ่า ก็จะทำการประหยัดอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ อ่า ภาพก็จะดูน้อยลงขึ้นนะครับ สามร้อยหกสิบ พี เลยนะครับ อ่า ก็ตามนี้กันเลยนะครับ สำหรับใครที่เจอปัญหาดู YouTube แล้วกระตุกนะครับ ก็สามารถทำได้วิธีแก้ได้เลย เราสามารถทำได้นะครับ ท่านท่านผู้ชม ก็ตามนี้กันเลยนะครับ อันนี้พี่บีมก็มาสอนแนะนำการทำ YouTube การทำ เอ่อ ทำ YouTube แบบไม่กระตุกก็ ประมาณนี้กันเลยนะครับ อันนี้ก็คือกำหนดได้นะ อ่ะ สองร้อยสี่สิบ พี ก็ได้นะครับ อ่ะ สองร้อยสี่สิบ พี ภาพก็จะไม่ชัดนะ ก็ตามนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ